ค่ะทุกคนวันนี้ทุกคนก็อยู่กับช่องปามี่ DIY อีกแล้วนะคะ วันนี้ปาล์มก็จะพาทุกคนไปทำสกูชี่อีกแล้วค่ะ แต่วันนี้นะคะเราจะทำสกูชี่จากอะไรเราไปดูกันเลย ก่อนจะไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ปาล์มด้วยนะคะ วันนี้ก็จะทรงผมแปลกๆหน่อยนะคะ เพราะว่าอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนนะคะ แล้วก็หน้าก็จะสดๆหน่อย แล้วก็ จะมีสิวนิดนึง โอเคเราไปดูอุปกรณ์กันเลยดีกว่า ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ไปกัน โอเค สิ่งที่เราเอามาใช้ในวันนี้นะคะ จะเป็นกล่องนะคะ อันนี้เป็นกล่องใส่ชูชิของปาล์มเองนะคะ คือปาล์มกินเสร็จนะคะ ก็เลยจะเอามาทำเป็น แพ็กเกจใส่สกุชี่นะคะ ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นอย่างอื่นได้ อันนี้ปาล์มก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะนำมาทำเป็นสกุชี่นะคะ ก็จะเป็นฟองน้ำค่ะ อันนี้คือฟองน้ำที่เราจะมาตัดเป็นสกุชี่นะคะ อันนี้คือจิ๊กของแม่มานะคะ โอเค เราไปตัดฟองน้ำกันก่อน เพื่อให้เอามาใส่ในกล่องได้พอดีนะคะ เดี๋ยวเราไปวัดกันก่อนว่า กล่องเนี้ยจะใส่ได้กี่อันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น2ชิ้น อันนี้ก็จะเป็นประมาณ2หรือ3นะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเรามาตัดใส่กันเลย แล้วก็ ไปตัดกันเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวนะ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นแรกก่อนนะคะ ขั้นตอนนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ ถ้าใคร มีคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะ เราขออนุญาตไปตัดก่อนนะคะ อันนี้ไม่ค่อยเข้า โอเค เราจะใช้กรรไกรเล็กนะคะ เพื่อจะให้ มันคมขึ้นเนาะ หรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราไปตัดกันเลย คลิปนี้ก็จะง่ายมากเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ ก็จะตัดประมาณนี้นะ นี่นะ โอเค เราตัดให้มันออกให้ไปก่อน ให้มันออกไปก่อนนะคะ ให้มันออกให้ไปก่อน ต้องระวังนิดนึงนะคะ นี่นะ ตัดได้แล้ว โอเคค่ะ พอตัดได้อย่างนี้นะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ เราก็จะตัดอันนี้กับอันนี้ออกนะคะ เพื่อเอาแค่ตรงกลางนะ โอเค เดี๋ยวเราตัดก่อนนะคะทุกคน นี่นะคะ ชิ้นก็จะประมาณนี้ เราไม่ต้องตัดแต่งมากนะคะ เพราะว่ายังไงเราต้องเอาเทปแล้วก็กาวแล้วก็ กระดาษนะคะ มาพันอยู่ดี โอเคเราก็จะเอาใส่นะ นี่นะคะ ใส่ก็จะประมาณนี้ เราก็ไปทำอีกอันเลยค่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาตไปทำแป๊บนึงนะคะ ไปใกล้ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้2ชิ้นแล้วนะคะ ต่อไปอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นที่ใส่น้ำจิ้มนะ เราจะไม่ทำนะคะ ส่วน2อันนี้เราจะทำเป็นอันเล็กนะคะ โอเค ตอนนี้เราเหลือฟองน้ำประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปตัดก่อน แล้วเราค่อยมาแบ่งนะคะ ว่าใส่เข้าไปเราจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปตัดกันเลย โอเคนะคะ อันนี้เราตัดออกมาแล้วก็จะแบ่งครึ่งนะคะ เพื่อจะทำเป็นอันเล็กนะ ก็ลองใส่เข้าไปดูนะคะ โอเค เราโอเคอยู่นะ เราจะใส่ ถาดนี้นะคะ อันยาวๆนะ 3 อัน แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราไปใส่กันเลย โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ใส่เข้าไปเรียบร้อย อู้ อันนี้ก็ครบทุกอันแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำเป็นสกุชชี่แล้วค่ะ อันนี้คือเป็นฟองน้ำอยู่ใช่ไหม ขั้นตอนต่อไปนะคะ คือเอาเทปพันนะคะ ทำให้น้องไม่มีอากาศข้างในนะคะ เดี๋ยวเราไปติดเทปให้น้องกันเลย โอเคค่ะทุกคน อันนี้คือเทปนะคะ เราจะเอามาติดอันใหญ่ก่อนแล้วกัน ติดให้รอบๆเลยนะคะ เพื่อเป็นการให้น้องแบบมี texture ในการแบบบีบนะ โอเค เดี๋ยวเราติดก่อน พับเลย นี่นะ เราก็ติดให้ทั่วๆนะคะ อันนี้คือติดด้านหนึ่งแล้ว มืดมาก โอเค เดี๋ยวเราไปติดอีกด้านนะคะ ติดเลยค่ะ นี่ นี่นะคะ ก็จะลองบีบดูนะ นี่นะ น้องนิ่มขึ้นมากเลยนะคะ เราก็มาติดทุกอันเลยนะคะ ทุกอันเลย โอเค เดี๋ยวเราไปติดกันเลย โอเคค่ะ ทุกคน ตอนนี้ปาล์มก็ทำเสร็จทุกอันแล้วนะคะ ต่อไปคือการวาดภาพแล้วก็เอามาติดนะคะ เราจะทำทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 8 อันนะคะ เดี๋ยวเราไปเอากระดาษแล้วก็สีปากกาดินสอมาก่อนนะคะ แป๊บนึงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงกัน โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาวาดรูปกันนะคะ เราจะวัดจากอันนี้นะคะว่าความยาวนะคะเท่าไหร่ อันนี้นะคะประมาณ 5 นะคะ 5 เซน 5 เซนติเมตร หรือว่า 5 มิล ไม่รู้ โอเค เราก็จะวัดประมาณ 5 นะ ความยาวนะคะทุกคน แล้วเราก็จะวัดความกว้างนะคะ ว่าน้องกว้างเท่าไหร่ 3 นะคะ โอเค เราก็จะวัด 3 อันนี้มันก็จะค่อนข้างคณิตศาสตร์นิดนึงเนาะ โอเค จากนั้นเราก็จะวาด อย่างนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าแล้วก็ตรงข้างนะคะ จะเป็นเท่าไหร่ 1 นี่นะคะ พอเราวัดอันนี้คือ เท่ากับอันนี้แล้วนะนี่นะ โอเค ต่อไปนะคะ เราก็จะทำเลยออกมาอย่างละ1เซนนะคะ เพื่อเป็นการ นี่นะ เราปิดตรงนี้ปุ๊บ เราก็ต้องปิดตรงนี้นะคะ โอเค เราก็จะเอาเลยออกมาอย่างละ1เซนนะ เดี๋ยวเราจะวาดเราให้ดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง มันก็จะเข้าใจยากนิดนึงเนาะ แต่ถ้าทำได้มันก็จะโอเค นี่นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็จะวาดหน้าลงไปตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้เราก็จะไม่วาดนะ เราจะระบายเป็นสีขาวๆนะคะ แล้วก็ทำตรงนี้ด้วย เพื่อเป็นการปิดข้างๆนะคะ เดี๋ยวเราทำให้ดูนะว่าจะเป็นยังไง 1เซนเหมือนกันนะคะ1เส้น นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้ นี่นะ จะเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็ข้างๆก็จะเฉยๆเนาะ ต่อไปเราก็จะมาระบายสีนะคะ สิ่งที่เราอยากได้นะคะ อันนี้เราจะทำเป็นไข่หวานนะ โอเค เดี๋ยวเราระบายสีก่อนนะคะ ทุกคน สีที่เราจะใช้นะคะ เป็นสีส้มแล้วก็สีเหลืองนะ เราหาสีก่อน อันนี้คือปากกาแบบกาสีนะ เราวาดไข่หวานกันหวานได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็จะลงเป็นสีไม้นะคะ เดี๋ยวเรา เอาสีไม้ก่อนนะ สีที่เราใช้เป็นสีไม้ธรรมดานะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะใช้เป็นสีเหลือง หาสีดำแป๊บนะคะ โอเค นี่ เอาสีดำนะคะ ลงเส้นขอบๆอย่างนี้เลยนะ เพื่อเป็นการทำให้สีมันชัดขึ้นนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวปาล์มลงสีดำก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเอาให้ดู นี่ไส้ไข่หวานนะคะ ต่อไปเราจะทำไส้อะไรเราก็สามารถทำได้เลยนะคะ ปาล์มจะทำเป็นไส้แซลมอนค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำกันเลย อันชิ้นใหญ่นะคะ เราจะมี2ชิ้นเนาะ เราก็จะทำ ชิ้นใหญ่เป็นไข่หวานกับแซลมอนนะคะ เดี๋ยวเราไปวาดกันเลย เสร็จแล้วนะคะแซลมอนของเรานี่เลย เราก็ไปตัดกันก่อนนะคะ เพราะว่าชิ้นใหญ่เรามี2ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปตัดกันเลยไปกัน นี่นะคะกรรไกร ชิ้นใหญ่เรามี2ชิ้นนะคะ เราก็จะทำ แซลมอนกับไข่หวานชิ้นใหญ่2ชิ้นนะ ที่เหลือก็จะทำเป็นชิ้นเล็กนะคะ ลิ้นพันกันนะทุกคน เราไปตัดกันเลย ไปตัดไข่หวานต่อเลย ปาล์มคิดไส้ไม่ค่อยออกนะคะ ว่าจะทำเป็นหน้าอะไรดี นี่นะ ได้แล้วค่ะ2อัน เราตัดริมออกนิดหน่อยโอเค ตอนนี้ก็ได้นะคะ นี่เป็นไข่หวานกับแซลมอน จากนั้นก็พับตรงนี้นะคะ พับตรงที่เราทำให้มันเรื่อยๆออกมานะ พับลงนะคะ อย่างนี้ ทุกด้านเลยนะคะทุกคน นี่นะก็จะเป็นประมาณนี้ ทุกคนดูออกหรือยัง โอเค ต่อไปนะคะ เราก็จะเอา อะไรนะ ฟองน้ำที่เราทำไว้นะคะ นี่นะ เอามาติดดูนะคะ ว่ามันจะอยู่ไหม นี่นะคะ นี่นะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะได้แล้ว โอเค อันนี้ก็ไว้ก่อน แล้วก็เหลืออีก1อันนะคะ ก็จะเป็นแซลมอน โอเค เดี๋ยวเราพับแซลมอนกันนะคะ อันนี้คือง่ายมากเลยนะคะทุกคน สำหรับคนที่อยากทำสกุชชี่แต่ไม่อยากเสียเวลาทำนานนะ อันนี้ก็เป็นสูตรหนึ่งเลยที่แบบทำง่ายมาก ติดไปเลยค่ะ นี่นะได้แล้วค่ะ ก็จะได้ พอได้ประมาณนี้แล้วนะคะ ก็เอาไว้ก่อนนะคะ ชิ้นใหญ่ ต่อไปเราจะไปทำชิ้นเล็กกันเลย เราจะวาดลงไปก่อนนะคะ ชิ้นเล็กของปาล์มนะคะ ส่วนใหญ่จะไม่เท่ากันเลย นี่นะ ก็จะเป็นนี่นะ นี่ไม่เท่ากันเลยนะ เราต้องวัดแต่ละอันเลยนะคะ อันนี้คือมันไม่เท่ากันเลย โอเค เดี๋ยวเราไปทำกันเลย ไปกัน โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้วาดใส่แล้วนะคะ ทั้ง6อันนะ นี่นะ อันนี้เป็นสาหร่าย อันนี้เป็นกุ้ง อันนี้เป็นไข่กุ้งนะคะ ไข่กุ้งสีส้ม อันนี้ไข่กุ้งสีเขียว อันนี้ไข่กุ้งสีเหลืองนะคะ อันนี้เป็นไส้สลัด ไส้ผักธรรมดานะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปตัดนะคะ ทุกอันเลย เดี๋ยวเราขออนุญาตไปตัดแป๊บนะคะ ไปกันเลย โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็ตัดเสร็จหมดแล้วนะคะ เราก็จะมาพับนะคะ เราจะพับแบบลงเหมือนกันเลยนะคะ กับอันใหญ่นะ นี่นะ พับลงอย่างนี้นะคะ โอเค เราขอไปพับแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ทุกคน ตอนนี้เราก็พับเสร็จหมดทุกอันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปติดกับ อะไรนะ ฟองน้ำเลยค่ะ โอเค จากไส้หน้ากุ้งก่อนนะคะ เราก็จะติดกุ้งลงไป อย่างนี้ พับลง เรียบร้อยนะคะ ไส้กุ้ง เราต้องทำให้มันเป๊ะๆเลยนะเนี่ย ถ้าติดเฉียงนิดเดียวคือเกือบจะเสียนะเนี่ย ต่อไปนะคะเป็นสาหร่าย นี่นะ เดี๋ยวเรามาติดกันเลย เราต้องเบามือนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างยากเนาะ เดี๋ยวนะ เอาเป็นอันนี้ ปิดลงไปแล้วก็พับลงเลยนะ นี่นะคะไส้สาหร่ายก็ใกล้เสร็จแล้วนะ ต่อไปนะคะจะเป็น ไส้ไข่ปลานะคะ ไข่ปลาอันนี้เลยสีส้มนะคะ ไข่กุ้งไม่ใช่ไข่ปลาบ้าไปแล้ว โอเคเราต้องเล็มเทปที่มันเลยๆออกมาก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่ติดนะ จับยากว่ะ นี่ก็พับลงไป สวย เกือบไม่อยู่
เป็นพยาบาลรักษาชีวิตแต่สุดท้ายได้มากลายเป็นน้ำใจ
ต่อไปนะคะก็จะเป็น อันนี้นะคะ ไข่กุ้งสีเหลืองนะคะ ติดลงไปเลย
ต้องจำไว้ ว่ารักใคร อย่าทำให้ใจต้องเจ็บ
ต่อไปนะคะจะเป็นสลัดผักค่ะ โอเคเดี๋ยวเราติด ก่อนจะติดต้องตัดก่อนนะ เพราะว่ามันเลยออกมาเดี๋ยวมันจะไม่สวยนะคะ
อย่าทำให้ใจเราเจ็บ และจงจำ
นะคะ ก็จะประมาณ เราควรจะวัดทุกอันนะคะ ถ้าไม่วัดอาจจะไม่เท่ากันก็ได้นะ นี่นะคะก็จะประมาณนี้ ต่อไปนะคะเราก็ จะเสร็จแล้วค่ะนี่ ก็ถ้าเล่นอย่างนี้เลยก็ได้นะคะ แต่เราจะใช้เทปนะคะ พันอีกรอบนะคะ เพื่อทำให้น้องหนาแน่นแล้วก็บีบได้ฟินขึ้น เดี๋ยวเราไปติดเทปกันเลย หาเทปแป๊บ นี่นะ โอเค เราไปติดเทปกันเลยนะคะ อุ้ยหำ เราจะติดลงไป เดี๋ยวเราต้องตัดก่อน ตอนนี้เทปบางมากเลยนะคะ จะหมดแล้ว ได้เวลาที่ต้องไปซื้อใหม่แล้วนะคะ โอเค อันนี้เราติดข้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะติดข้างๆด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปติดกันเลย นี่นะคะก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้น่าจะเป็น อะไรนะปลาแซลมอน โอเค เดี๋ยวเรามาลองบีบแซลมอนกัน โอ้แซลมอนก็ค่อนข้างที่จะ เนื้อแข็งนะคะ เพราะว่าเราติดเทปนะโอเคเดี๋ยวเราไปขออนุญาตไปติดเทปให้ทุกอันเดี๋ยวเราจะมาบีบให้ดูว่าจะเป็นยังไง เราขออนุญาตไปบีบก่อน ไปติดเทปก่อน โอเคไปกันเริ่ม อันนี้ก็สะอาดแล้ว เราก็จะเอาสกุชชี่นะคะ นี่นะ เอาไปใส่ในแพ็กเกจนะคะ นี่นะ โอ้ย โอเค เดี๋ยวเราจะเรียงแป๊บนึงเนาะ ก็จะเรียงใส่เข้าไปข้างใน ถึงคนจะพอ แต่มันหยุดคิดไม่ได้ อันนี้ก็จะชิ้นใหญ่จัมโบ้มาก ชิ้นเล็กก็จะเล็กนะคะ ไส้สาหร่ายอันนี้จะเป็นไส้ ผัก อันนี้จะเป็นเดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปกัน นะคะนี่คือซูชินะคะ อันนี้จะเป็นทั้งหมดที่เรามีเลยนะโอเคเดี๋ยวเรา จะมาปิดฝา อุ้ย <laughs> จะมาปิดฝาแล้วก็จะมาทำแพ็กเกจตรงนี้นะคะ เพื่อเป็นการแบบน่ารัก โอเค เดี๋ยวเราไปทำก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าทุกอย่างเสร็จสิ้นทุกอย่างเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปทำกันก่อนเลยไปกันค่ะตอนนี้สกุชชี่ ซูชิของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลย โอเค เดี๋ยวเราขอเปิดแป๊บนึงนะ เปิดยากนิดหน่อย นี่นะคะ นี่ก็จะเป็น ซูชิทั้งหมดนะคะ ส่วนอันสีเขียวๆนี้นะคะ จะเป็น โทมาไม่ แตงกวาหั่นนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นซูชิก่อนนะคะ จะเป็นอันนี้ก่อนเลยนะ ซูชิอันนี้นะคะ จะเป็นไข่หวานนะคะ เดี๋ยวเรามาลองบีบน้องดู เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องนะคะแป๊บนึงนะคะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันนะคะ เราจะเริ่มจากไข่หวานนะ โอเค เดี๋ยวเรา โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยนะคะ อันนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาลอง นี่มีเสียงลมนะคะ มันโอเคเลยนะคะสำหรับคนที่ต้องการจะเล่นแบบDIY นะคะนี่นะ เราไปลองเล่นอันต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นแซลมอนนะคะ เรามาลองบีบแซลมอนกันดู อันนี้ก็จะไม่ค่อยมีเสียงลมนะคะ เพราะว่าลมเข้าเยอะมาก อันต่อไปนะคะ เราจะบีบเป็นน้องกุ้งนะคะ นี่นะ นี่คือชิ้นมินินะคะ นี่คือนิ่มนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปบีบอันต่อไป อันต่อไปนะคะจะเป็นสาหร่ายนะคะ อันนี้นะ อันนี้ก็พอได้นะ ต่อไปจะเป็นไข่กุ้งนะคะ นี่นะ อันนี้เป็นชิ้นเล็กมาก ต่อไปนะคะ เราจะ เล่นเป็นฝั่งนี้นะ อันนี้จะเป็นไข่กุ้งเหมือนกันนะคะ เป็นสีเขียวนะ อันนี้ก็จะค่อนข้างเล็กมากเลยนะคะ ต่อไปไข่กุ้งสีเหลืองค่ะ อันนี้ค่อนข้างใหญ่ เสียงฟินมาก ต่อไปนะคะจะเป็น สลัดผักนะ อันนี้ก็ฟินเหมือนกัน แล้วก็จะเป็นอันนี้จะเป็นพวก ผักนะคะ อันนี้จะเป็น แตงกวาที่เอาไว้กินกับซูชินะคะ อันนี้นิ่มมาก ค่อนข้างที่จะคล้ายกันนะอันนี้นะ โอเคนะ ตอนนี้ก็เสร็จหมดแล้วนะคะ เราก็จะมาปิดกล่อง เวลาเราไม่อยากเล่น เราอยากเก็บไว้นะคะ เราก็แค่ปิดแพ็กเกจอย่างนี้นะคะ เรียบร้อย โอเค เอาไว้เล่นครั้งหน้าได้อีกนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะ โอเค เป็นไงบ้างคะทุกคนสำหรับการทำสกูชี่ในวันนี้ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ทุกคนสามารถทำตามได้เลย ถ้าใครอยากทำตามนะคะ ก็สามารถทำแล้วก็ถ้าใครอยากโชว์ผลงานนะคะ สามารถส่งมาให้ปาล์มได้ที่ IG หรือว่า Facebook หรือว่า จะเป็นใน TikTok ก็ได้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ปาล์มด้วยนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันค่ะ บาย